สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายสูตรฟังก์ชันตรีโกณที่เห็นอยู่ในรูปนี้นะครับ สูตรพวกนี้ ก็เป็นสูตรตรีโกณในในม.ปลาย ซึ่งเวลาคุณครูบอกสูตรพวกนี้เขาก็จะบอกเราว่า ให้ท่องสูตรพวกนี้เสมือนว่าทีต้ามีค่าน้อยๆนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วสูตรพวกนี้ก็เป็นจริงสำหรับทุกจำนวนจริงนะครับทีต้าที่เป็นจำนวนจริงใดๆคราวนี้ก็จะมีอาอาจจะมีนักเรียนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดทีต้ามันมันไม่ได้มีค่าน้อยเนี่ยทำไมมันเป็นจริงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายที่มาที่ไปให้ดูซึ่งสามารถสรุปสั้นๆได้ว่าสูตรพวกนี้นะครับมันเกิดจาก การพิสูจน์ด้วยนิยามกับการวาดรูปแค่นั้นเลยผมอาจจะไม่ได้พิสูจน์หรือว่าอธิบายครบทั้งสิบสูตรแต่ว่ามันทำแบบเดียวกันหมดเลยนะครับดังนั้นผมก็จะเลือกมาอาจจะเลือกมาแค่อันเดียวเพื่อไม่ให้เวลานานเกินไปนะครับ สูตรที่น่าเราน่าจะเคยเห็นบ่อยแล้วก็ได้ใช้บ่อยๆก็คือสูตรนี้นะครับ ไซน์ลบทีต้าเท่ากับลบไซน์ทีต้างั้นผมจะขอเริ่มจากสูตรนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนสูตรอื่นๆเดี๋ยวจะผมจะพูดแนวคิดให้ฟังสั้นๆนะครับตอนท้ายคลิปนี้ <coughs> ขอเริ่มเลยนะครับก่อนก่อนอื่นต้องอ ทบทวนนิยามก่อนครับเพราะว่าในการพิสูจน์เนี่ยเราจะใช้นิยามกับการวาดรูป นิยามก็คือว่า เวลาเรามีมุมทีต้าตรงนี้แล้วก็สมมุติตรงนี้คือพิกัดของ อที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ x y เนี่ยเราจะนิยามว่า ค่า y เนี่ยคือ sin ทีต้านะครับส่วนส่วน x ก็คือ cos ทีต้านะครับ อันนี้ในรูปนี้เนี่ยทีต้ามีค่าน้อยแต่ว่าถ้าทีต้ามีค่ามากเราก็แค่หมุนไปเรื่อยๆเช่นถ้าทีต้าเป็น เป็นตัวสมมติ สามพายบวกพายส่วนแปดสมมติแล้วกันนะครับดังนั้นรูปมันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็หมุนอย่างนี้นะครับอันนี้ครบหนึ่งรอบคือสองพายแล้วก็หมุนอีกพายก็จะเป็นสามพาย แล้วก็เพิ่มอีกพายส่วนแปดมาตรงนี้ดังนั้นมุมตรงเนี้ย มันก็จะเป็น พายส่วนแปดนะครับแล้วเราก็มาดูแค่ว่าตรงเนี้ย ว่าพิกัด x y คืออะไร ซึ่งซึ่งซึ่งตามนิยาม x ก็จะเป็น cos theta แล้วก็ y ก็จะเป็น sin theta เมื่อ theta คือตามนี้นะครับอ่ะอันนี้คือทบทวนนิยามเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มาดูสูตรเลยครับว่าทำไมนะครับทำไม sin ลบ เท่ากับลบ sin ก่อนอื่นเราก็คิดว่าทีต้ามีค่าน้อยๆแบบที่เรา คุ้นเคยก่อนก็คือทีต้ามากกว่าศูนย์น้อยกว่าสองน้อยกว่าพายส่วนสองเนี่ยรูปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็วัดไปทีต้าแต่ไม่เกินพายส่วนสองนั้นทีต้าอยู่แถวนี้ นะครับ แล้วก็ลบทีต้ามันก็จะมันก็แค่แทนที่มันจะหมุน ทวนเข็มเนี่ยมันก็หมุน ตามเข็มอย่างนี้แทนนะครับงั้นมุมก็จะมาตรงนี้ แล้วก็มุมมุมเท่า คล้ายๆว่าขนาดของมุมเท่ากันแต่แค่หมุนไป ทวนเข็มอันนึงตามเข็มอันนึงนะครับแล้วเราก็มาดูพิกัด x y ตรงนี้ สมมติตรงนี้พิกัด x y เราก็รู้ทันทีว่า x คือ cos theta y คือ sin theta แล้วเราก็มาดูพิกัดตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงคือมันมันมันหมุนเท่ากัน ดังนั้น ตรงนี้คือจุด x เหมือนกันนะครับ ค่า y เป็นศูนย์ ตรงนี้ ก็คือจุดเหมือนกัน y ก็ x เป็นศูนย์ แล้วก็ค่า y ก็คือ ตามนี้เลย นะครับ คราวนี้ถ้าเรา มาดูตรงนี้ มันจะเป็นศูนย์กับอะไร ก็คือมันมันอยู่ตรงข้ามกันพอดีนะครับ เพราะว่าเราวัดมุมมาเท่ากัน ขนาดมันเท่ากันแค่ แค่หมุนไปคนละด้าน คืออย่างนี้กับอย่างนี้ ดังนั้นถ้าตรงนี้ y เช่น เช่นเป็นห้าเนี่ย ตรงนี้ก็คือลบห้า ดังนั้นตรงนี้ถ้านี้ y ก็คือตรงนี้คือลบ y นะครับ ดังนั้นเรามองอย่างนี้ได้ ดังนั้นพิกัดตรงนี้เราก็เลยว่าโอเค ค่า x ก็คือ x แต่ค่าค่า y เนี่ยจะกลายเป็นลบ y ดังนั้น x ก็คือ cos theta ส่วนลบ y เนี่ย เอ้ย เขียนผิดนะครับ ก็คือตอนนี้เราเราหมุนมาลบ theta ใช่ไหมครับ ดังนั้นพิกัดตรงนี้มันจะเป็นค่า cos ของอันนี้กับค่า y ของนี้ ดังนั้นถ้าเทียบตามนี้ก็คือเทียบตามนิยามนะครับ x ก็คือ cos ลบ theta ส่วน y เอ้ยลบ y เนี่ยนะครับ ก็คือ ค่าของ sin ลบ theta แล้วเราก็เทียบจากอันเดิมนะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่า x คือ cos นะครับ ส่วน y คือ sin ดังนั้นอันนี้ก็ตอบลบ sin เราก็เลยได้สูตรว่า cos ลบได้ cos sin ลบได้ลบ sin ตามนี้ ซึ่งซึ่งอันนี้คือคือการพิสูจน์แล้วนะครับ โดยใช้นิยามแล้วก็การวาดรูป แต่มันเป็นการพิสูจน์เฉพาะทีต้าที่มีค่าน้อยก็คืออยู่ระหว่างศูนย์ถึงพายส่วนสอง คราวนี้ถ้าเกิดมันมีค่ามากกว่านั้น เราก็แค่ค่อยๆขยายไปทีละนิด ซึ่งมันจะขยาย ห้าครั้งเนี่ยก็จะครบ ทุกจำนวนจริง หรือหรือหกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดู ขอลบก่อนนะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสูตรของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นจริงสำหรับทีต้าที่เป็นแบบนี้จากการวาดรูปแบบเมื่อกี้ แล้วเราก็สามารถพิสูจน์ได้โดยง่ายว่าเวลาทีต้าเป็นศูนย์มันก็จริง เพราะมันก็แค่ ไซน์ศูนย์กับลบไซน์ศูนย์ซึ่งเป็นศูนย์ทั้งคู่อยู่แล้ว แล้วเราก็ไปดูที่พายส่วนสองซึ่งนั่งแทนตรงๆก็จะเห็นอีกว่าไซน์พายส่วนสองก็หนึ่งไซน์ลบพายส่วนสองก็ลบหนึ่งนะครับรูปมันเป็นตรงนี้พายส่วนสองอยู่นี้ก็คือตอบหนึ่ง แล้วก็ลบพายส่วนสองก็โผล่มาตรงนี้ ซึ่งพิกัดเป็นศูนย์ลบหนึ่งก็เลยได้ว่าไซน์ของลบพายส่วนสองคือลบหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถเทียบได้โดยง่าย คราวนี้เราก็จะขยายไป quadrant ถัดไปก็คือเรามาดูสูตรสูตรเดิมเนี่ยนะครับ เวลาทีต้ามัน มันมากกว่าพายส่วนสองแล้วก็น้อยกว่าพาย ดังนั้นรูปก็จะเป็นอย่างนี้ ทีต้ามากกว่าพายส่วนสองดังนั้น อันนี้นี่คือหมุนครบพายส่วนสอง แล้วก็มันก็จะเลยไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจะไม่มาตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้ถึงพาย ดังนั้นรูปก็จะมาแบบประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือคล้ายๆเป็น มุมทีต้านะครับ ดังนั้นผมก็วาดแบบนี้แล้วกัน นะครับ อันนี้มุม ทีตานะครับเราก็ไปดูพิกัด x y ตรงนี้ ที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยอันนี้ผมจริงๆมันมันต้องมีวาดวงกลมหนึ่งหน่วยตรงนี้แต่ว่าเพื่อเพื่อความไม่เลอะเทอะผมผมขอไม่วาดวงกลมแล้วกันแต่ว่าจินตนาการว่าตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยคือคือจุดที่อยู่บนวงกลมหนึ่งหน่วยแล้วกันนะครับ คราวนี้เวลาลบทีต้ามันจะเป็นยังไงก็คือแทนที่จะหมุน ทวนเข็มมันก็จะหมุนตามเข็มด้วยด้วยขนาดเท่ากันมันก็เลย มาลบพันสองแล้วเลยมานิดนึงแล้วเวลาเลยเนี่ยเลยตรงนี้กับเลยตรงเนี้ย มันจะเท่ากันนะครับเพราะว่ามันมันเพราะว่าขนาดมันเท่ากันนะครับอันรูปก็เลยเป็นแบบนี้ ผมขอเปลี่ยนสีแล้วกันเนาะรูปมันก็จะวนวนมาตรงนี้ นะครับแล้วก็ แบบนี้ แล้วก็ลบทีต้า แล้วก็เหมือนเดิมครับตรงที่ว่า เพราะว่า ทีต้ากับลบทีต้ามันมันมันคือขนาดเท่ากันแค่หมุนไปคนละทางเนี่ยนั้นเวลาเรามาดูพิกัด นะครับตรงเนี้ยมันก็ยัง x อยู่ดีคือ x เหมือนกันนะครับ ส่วนค่า y มันก็ตรงข้ามกันพอดีดังนั้นข้างนั้นข้างบน y เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นลบ y ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าจากตรงนี้ตามนิยาม y ก็คือ sin ทีตานะครับเพราะว่าเราเราหมุนมาทีตาส่วนนี้เราหมุนมาลบทีตาดังนั้นค่า y เนี่ยคือค่าตรงนี้นะครับลบ y ก็คือ sin ของ ลบทีตาแล้วเราก็แทนค่าไปว่า y คือ sin ทีตานะครับ ก็เลยได้ว่า sin ลบเท่ากับลบ sin อีก นะครับ ดังนั้นเนี่ย สูตรที่เราสนใจเนี่ยตอนแรกเราพิสูจน์ทีตาใน quadrant ที่หนึ่งต่อมาเราก็พิสูจน์ใน quadrant ที่สองนะครับเหมือนเดิมตรงขอบเนี่ยไปไปนั่งเช็คตรงๆได้ก็จะเห็นว่าจริงเราก็เลยรู้ว่าโอเค ขอลบก่อนนะครับ ว่าโอเคเนี่ยสูตรเนี่ย นะครับมันมันจริงตั้งแต่ศูนย์ถึงพายนะครับเพราะเราขยายมาแล้ว ผมก็เขียนงี้ว่าโอเค มันจริงตั้งแต่ศูนย์ถึงพาย เราขยายมาต่อครับมันต้องขยายประมาณสี่ครั้งหรือห้าครั้งนะครับถ้าเราวาดรูปประกอบแบบนี้ มา quadrant ที่สามถ้า quadrant ที่สามก็คือว่าเวลาเราหมุนทีต้าเนี่ย เราก็ โอ้ เลอะเทอะเลยนะครับช่างมันปึ๊บ อันนี้คือหมุนมาพายแล้วก็จากอันเนี้ยมันมันเกินพายแต่ยังไม่ถึงพายสามพันสองเนี่ย มันก็จะเลยมานิดนึง ตามนี้นะครับสมมติทั้งหมดเนี่ยคือทีต้า เราก็ วัดพิกัดตรงนี้นะครับว่าเป็น x y แล้วตรงนี้มาตรงนี้ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยคือมุม ทีต้านะครับคราวนี้พอเป็นลบทีต้ามันก็แค่หมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับดังนั้น มันก็หมุนมาพายใช่ไหมครับ แล้วมันก็ เลยมาอีกนิดนึงโดยที่ตอนเลยเมื่อกี้ตะกี้หมุนมาพายอย่างนี้แล้วมันเลยเท่านี้แล้วก็หมุนไปพายแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่ามาทางทวนตามเข็มนะครับแล้วก็เลยไปเท่ากัน นะครับดังนั้นการเลยตรงเนี้ยนะครับกับการเลยตรงเนี้ยมันจะเท่ากันก็คืออย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ยเท่ากันดังนั้นมันจะโผล่มาตรงนี้ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ โผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ มุมตรงนี้ ครับ มุมสีแดงก็คือมุมลบทีต้าแล้วก็มาดูพิกัดตรงนี้ว่ามันคือพิกัดอะไร ซึ่งเหมือนเดิมครับตรงเนี้ยมันจะตรงข้ามกันพอดีก็เลย x ก็คือ x ส่วน y จะกลายเป็นลบ y เพราะมันตรงข้ามกันนะครับเราก็เลยตามรูปนี้ y ก็คือ sin ทีต้าแล้วก็ลบ y ก็คือ sin ลบทีต้าแล้วเราก็แทน y ตรงเนี้ยว่ามันคือ sin ทีต้า ก็เลยเป็น sin ลบเท่ากับลบ sin เดี๋ยวตอนพิกัดถัดไปเนี่ยผมขอเขียนย่อๆนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับตอนนี้ บางคนอาจจะเข้าใจแล้วด้วยก็ได้นะครับตรงที่ว่าถ้าถ้าเกิดมันเป็นข้อดันที่สี่มันก็มันก็วนมาอย่างนี้ แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งมันก็ จะเป็นอ่าเป็นสีแดงมันก็ มันก็จะวนไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลยมาเท่ากัน นะครับแล้วก็ตรงนี้พิกัดมันก็จะเป็น ถ้า x y ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบ y มันก็เลยเป็นสายลบเท่าลบสายอีกเนี่ยนะครับดังนั้นก็คือถ้าเราทำแบบเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า ขอลบก่อนนะครับ ว่าสูตรที่เราท่องเนี่ย มันเป็นจริงสำหรับตั้งแต่ควอดแดนที่หนึ่งถึงสี่นะครับอันนี้จริงสำหรับ ตั้งแต่ศูนย์ถึง สองพาย คราวนี้ถ้ามันเกินสองพายล่ะทำยังไงก็คือเราก็จะคิดคล้ายๆเป็น มอดทีละสองพายแค่นั้นเองนะครับก็คือแบบนี้ เดี๋ยวขอลบขอลบตรงนี้ก่อนนะครับเริ่มเริ่มที่ไม่พอเดี๋ยวอาจจะต้องเขียนเยอะๆหน่อย โอเคตอนนี้สรุปว่าสูตรนี้เป็นจริงสำหรับ ในในช่วงศูนย์ถึงสองพายคือวนหนึ่งรอบถ้ามันเกินก็คือตอนนี้สมมติผมสมมติผมให้เป็นทีต้าเป็นตัวที่เกินสองพายละอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็มาดูเส้นจำนวนแบบนี้ครับ อันนี้ ผมแบ่งเส้นจำนวนจริงเนี่ยออกเป็นทีละสองพายคล้ายๆหมอดสองพายเนี่ยก็คือแบบนี้ ก็คือแบ่งแบ่งออกเป็นช่วงช่วงช่วงละสองพายนะครับก็คือ อย่างเงี้ยนะครับช่วงปิดศูนย์ถึงสองพาย ต่อมาก็จะเป็นช่วงปิดสองพายถึงสี่พายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสี่พายถึงหกพายอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ไม่ว่าทีต้ามันมากกว่าเท่ากับสองพายมากแค่ไหนเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหน ผมก็แค่แบ่งตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับทีละทีละสองพายสองพายเนี่ยยังไงเดี๋ยวมันก็จะครอบ ครอบทีต้าเองนะครับ ผมเรียก ตอนนี้ทีต้าไม่อยู่ตรงนี้แน่ๆนะครับผมเรียกอันเนี้ย ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองช่วงที่สามช่วงที่สี่เนี่ยทีต้าจะต้องลงอยู่ในสักช่วงหนึ่งนะครับผมก็เลยบอกว่าทีต้าเนี่ย มันก็ต้องลงอยู่ในสักช่วงหนึ่งก็คือ สอง n พาย ถึง สอง n พายบวกสองพาย นะครับอันนี้น้อยกว่านะ สำหรับบาง n เช่น เช่น เวลา n เท่ากับหนึ่งก็คือสองพายถึงสี่พายก็คือลงช่องแรก พอ n เท่ากับสองนะครับก็คือสี่พายถึงหกพายซึ่งก็คือลงช่องสอง พอ n เท่ากับสามก็คือลงช่องสาม n เท่ากับสี่คือลงช่องสี่ อันนี้คือมันลงสักช่องช่องที่ n เนี่ยผมก็เลยเขียนอย่างนี้ ดังนั้นรูปรูปจำลองตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ว่า สอง n พายตรงนี้ แล้วก็อันนี้ สอง n พาย บวกสองพาย และทีต้าก็อยู่แถวๆนี้ ตรงไหนไม่รู้นะครับ แล้วก็ดังนั้นเราตามรูปนี้เราก็จะรู้ว่าทีต้าก็อยู่ในรูป สอง n พาย บวกกับ อขอขอเขียนเป็น x แล้วกันนะครับ โดยที่ตรงเนี้ย ก็คือดูแค่ว่าทีต้ามันห่างจาก สอง n พายเท่าไหร่ สมมุติว่าเป็น x นะครับ เพราะฉะนั้นทีต้าอยู่ในรูป สอง n พายบวก x โดยที่ผมก็รู้ได้ว่า x เนี่ยตรงเนี้ยมากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็น้อยกว่าสองพายนะครับ เพราะว่าผมแบ่งช่วงทีละสองพายเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันยาวสองพาย แต่ว่าทีต้ามันอยู่แถวๆนี้ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามเนี่ยความห่างระหว่าง สอง n พายกับทีต้าเนี่ยมันก็จะ เป็นแค่ x ที่ที่ไม่เกินสองพายนะครับ ผมก็เลยได้แบบนี้ พอเขียนอย่างนี้ได้ปุ๊บ ผมก็แค่ไปดูว่า sin ทีต้ากับลบ sin ทีต้า เอ่อ sin ลบทีต้าเป็นยังไงนะครับ มาดู sin ทีต้าก่อนครับ sin ทีต้าเนี่ย มันก็จะเป็น sin สอง n พายบวก x สอง n พายอยู่ที่ไหน อันนี้เราก็ใช้นิยามอีกนะครับว่า sin สอง n พายบวก x มันเป็นยังไง ก็คือที่ผมบอกไปว่า ถ้าถ้าสองพายก็คือวนหนึ่งรอบ พอสี่พายก็คือวนสองรอบ หกพายก็คือวนสามรอบ ไอ้ สอง n พายเนี่ยก็คือวน n รอบมันก็จะมาโผล่นี้นะครับ สอง n พาย แล้วมันบวกอีก x มันก็มันก็ขึ้นไปอีก x ตรงนี้ ดังนั้นมุมมันก็จะมันมันมาตรงนี้ x นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าไอ้ sin สอง n พายบวก x เนี่ยมันก็ลงมาที่เดียวกับ sin x นั่นแหละนะครับ อันนี้คือตามนิยามเป็นอย่างนี้เลย sin x นะครับ สรุปว่า sin theta เท่ากับ sin x ต่อไปเราก็มาดู sin ลบ theta บ้าง ลบ theta เนี่ยมันก็จะเป็นลบ สอง n พายลบ x พอ sin ลบ theta ก็เลยเป็น sin ของ ลบ สอง n พายลบ x อ่าเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ใช้นิยามอีกก็คือว่าเราแค่ต้องวาดรูปว่ามันไปอยู่ตรงไหนนะครับอ ขอวาดตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าลบสองพายก็คือหมุน ทวนเข็มเอ้ยไม่ใช่ตามเข็มนะครับ พูดผิดตามเข็มไปอย่างเงี้ย ถ้าลบสี่พายก็แค่หมุนอีกรอบ แต่ว่าตามเข็มไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นไอ้ลบ สอง n พายที่เราอยู่เนี่ยมันคือหมุน หมุน หมุนตามเข็มไป n รอบนะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงที่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นลบ สอง n พายอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันลบอีก x นะครับ มันก็เลยลงมาอีกตรงนี้ มันก็เลยมาโผล่ตรงนี้เป็นลบ x เราก็เลยเห็นว่า ไอ้ไซน์ลบ สอง n พายลบ x เนี่ย มันก็มาโผล่ที่เดียวกับการหมุนแค่ลบ x แค่นั้นเองนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเท่ากันเป็น ไซน์ ลบ x คราวนี้เราทำไปแล้วว่า ไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ถ้าถ้าไอตัวที่เราสนใจอยู่เนี่ยมันอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสองพายดังนั้นตรงเนี้ย ผมก็บอกได้ว่าไซน์ลบ x เท่ากับลบไซน์ x ได้เลยเพราะว่า x มันอยู่ในช่วงที่ผมพิสูจน์ไปแล้วว่าใช้สูตรได้นะครับคือศูนย์ถึงสองพาย แล้วเราก็มาเทียบกันตรงนี้ว่าเนี่ยไซน์ x คือไซน์ทีตาดังนั้นลบไซน์ x ก็คือลบไซน์ทีตาก็ใส่เข้าไปตรงนี้ลบไซน์ ทีตาเราก็เลยสรุปได้ว่าเนี่ยไซน์ลบเท่ากับลบไซน์อีกแล้ว นะครับอ่ะ ขั้นสุดท้ายตอนนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่าไซน์ ลบ เท่ากับลบไซน์ สำหรับไซน์ที่เป็นจำนวนจริงใดๆที่มากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับอ่ะอย่าลืมว่าเราเราพิสูจน์ ทีละ quadrant เนาะก็คือตอนแรกอยู่ quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สอง quadrant ที่สาม quadrant ที่สี่ แล้วก็ไปเอาตรงขอบมาแปะระหว่างทางด้วยเนี่ยก็เลยได้ทีต้าตั้งแต่ศูนย์ถึงสองพายหลังจากนั้นถ้ามันมีค่ามากกว่าสองพายแล้วก็แค่หมุนไปเรื่อยๆแล้วก็พิสูจน์แบบเมื่อกี้สรุปว่าสูตรของเราเสร็จแล้วสำหรับทีต้าที่มากกว่าเท่ากับศูนย์คราวนี้ถ้าทีต้าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราก็พิสูจน์แบบคล้ายๆเดิมครับดัดแปลงเอาโดยที่ไม่ต้องไปไปหมุนใหม่นะครับก็คือถ้าสมมติสมมตินะครับอยู่ในกรณีที่ ทีต้าน้อยกว่าศูนย์เนี่ยผมก็ให้ ผมให้ ผมให้ a แล้วกันนะครับให้ a เท่ากับ ลบทีต้าทีต้าเป็นลบดังนั้นเพราะฉะนั้นพอใส่ลบก็เลยมากกว่าศูนย์แล้วผมก็มาดูไซน์ ลบ ทีต้านะครับไซน์ลบทีต้าก็คือ ไซน์ a นะครับเฉยๆส่วนลบไซน์ทีต้า จากอันนี้ a เท่ากับลบทีต้าดังนั้นทีต้าก็คือลบ a นะครับย้ายไปเฉยๆอย่างนี้ แล้วก็เราพิสูจน์ไปแล้วนะครับว่าสูตรเนี่ยไซน์ลบกับลบไซน์ใช้ได้เสมอสำหรับ ตัวที่ถ้าถ้าตัวแปรทีต้าเนี่ยมันเป็นตัวที่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ดังนั้นไซน์ลบ a ผมก็ตอบได้เหมือนกันว่ามันคือ ลบไซน์ a เพราะผมพิสูจน์ไปแล้วว่าสูตรเนี้ยจริงถ้า ทีต้ามากกว่าศูนย์ดังนั้นตรงเนี้ย a มากกว่าศูนย์ดังนั้นไซน์ลบ a ก็เลยเป็นลบไซน์ a ดังนั้นก็ออกมาเป็นไซน์ a ดังนั้นเราก็เห็นว่าทั้งสองตัวนี้เท่ากับไซน์ a แสดงว่าสองตัวนี้ก็เท่ากันก็คือไซน์ลบเท่ากับลบไซน์ ทีต้านั่นเอง ก็เลยจบการพิสูจน์นะครับเพราะว่า เราพิสูจน์ไปแล้วว่าถ้าทีต้าน้อยกว่าศูนย์ไอ้นี่ก็ยิงยังจริงอยู่ดีเนี่ยเท่ากัน ก็เลยจบการพิสูจน์ว่าสูตรนี้จริงๆเป็นจริงสำหรับทุกจำนวนจริงใดๆแต่ว่าเวลาเวลาท่องหรือว่าเรามองภาพเนี่ยเราก็เลยคิดเฉพาะทีต้ามีค่าน้อยๆพอมันจะได้จำง่ายเพราะว่า มันจะเห็นทันทีว่าเนี่ยถ้าทีต้ามีค่าแค่เนี้ยนะครับ พิกัดตรงเนี้ย x y ค่า y มันตรงข้ามกันพอดีนะครับก็เลยได้ว่าไซน์ลบเท่าลบไซน์ส่วนค่า x มันจะเหมือนกันก็เลยได้ cos ลบเท่ากับ cos เฉยๆนะครับก็เลยจบการพิสูจน์สูตรนี้นะครับส่วนสูตรอื่นก็คือแค่วาดรูปเหมือนกันครับผมวาดรูปให้ดูอันนึงแล้วก็ ขอจบเลยนะครับ ก็คือถ้ามาดูรูปนี้นะครับว่า sin พายลบทีต้าทำไมเท่ากับ sin ทีต้า แล้วก็ sin พายบวกทีต้าทำไมเท่ากับลบ sin ทีต้าเนี่ย ถ้าเราวาดรูปน้อยๆก่อนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงที่ อย่างเช่นพายลบทีต้าก็คือแล้วก็คือหมุนมาพายแล้วลบทีต้าเราก็ต้องย้อน เอ่อย้อนไปตรงนี้นะครับมันก็เลยโผล่มาตรงนี้นะครับ ก็เลยแบบนี้ ก็คือมุมตรงนี้เป็นพายลบทีต้าดังนั้นมุมตรงนี้ไททีต้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะขอวาดใหม่ มุมตรงนี้ ดูพิกัด x y นะครับ แล้วก็ตรงนี้ทีต้าแล้วก็ทั้งทั้งหมดเนี่ยพายลบทีต้านะครับดังนั้นถ้าเราวาดตรงข้ามตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้มุมทีต้าใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นทีต้าเหมือนกันแล้วก็เรามาดูพิกัดตรงนี้มันก็จะเป็นตรงข้ามกันอีกตรงที่ว่า ถ้า x x ตรงข้ามกันนะครับเพราะว่า x อยู่อันนี้ x อยู่ฝั่งซ้าย x อยู่ฝั่งขวาแต่ว่า y เนี่ยมันคือค่าเท่ากันดังนั้นตรงนี้จะเป็นลบ x กับ y นะครับพอเราเทียบกันก็เลยได้ว่าตรงเนี้ย ค่า y ตรงเนี้ยนะครับ y ก็คือ sin ของ พายลบทีต้า ส่วนค่า cos นะครับก็คือ แบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับ y ก็คือ sin ทีต้าแล้วก็ลบ x เนี่ยก็คือ cos ทีต้า ดังนั้นพอเราเทียบตรงเนี้ยก็เลยได้ว่าเออมันมันเท่ากับ y เหมือนกันดังนั้น sin พายลบทีต้าก็คือ sin ทีต้าแบบนี้ ส่วนถ้าดูรูปนี้ก็คือได้ว่า cos พายลบทีต้าเนี่ยเท่ากับ ลบ cos ทีต้านะครับ แบบนี้ อันนี้ก็วาดไปเนาะมันมันแบบเดียวกันตรงที่ว่า พายอย่างนี้แล้วพายบวกทีต้าก็โผล่มาตรงนี้แล้วมุมทีต้าอย่างนี้ แล้วก็ ถ้าวาดทะลุไปตรงทีต้าอยู่นี้แล้วมาดู x y ว่ามันพิกัดมันมันเป็นยังไงจะเห็นว่า x ก็ตรงข้าม y ก็ตรงข้ามนะครับ นะครับ x ตรงนี้ลบ x ตรงนี้ก็เลยลบ x เนี่ยนะครับดังนั้นตรงนี้ลบ x แล้วก็ y นะครับพอตรงข้ามมันก็คือลบ y พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยเห็นว่าแบบ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือพวกทีต้าตรงนี้คือพวกพายบวกทีต้านะครับมันเป็นตรงข้ามกันและกันหมดก็เป็นเลยได้ว่า sin พายบวกทีต้าเท่ากับลบ sin ทีต้าแล้วก็ cos พายบวกทีต้าเท่ากับ ลบ cos ทีต้าประมาณนี้นะครับก็คือก็คือทุกสูตรเนี่ยเราสามารถพิสูจน์โดยใช้นิยามและการวาดรูปเท่านั้นได้หมดเลย แล้วถึงแม้ว่าในรูปเนี่ยผมจะวาดทีต้ามีค่าน้อยตั้งแต่คือได้แค่ศูนย์ถึงสองถึงพายส่วนสองเนี่ย เราสามารถขยายได้โดยเทคนิคแบบเดิมคือแค่หมุนเพิ่มไปก็คือขยายจาก quadrant ที่หนึ่งไป quadrant ที่สอง แล้วก็ไป quadrant ที่สามไป quadrant ที่สี่มันก็จะครบหนึ่งรอบหลังจากนั้นถ้ามันเกินหนึ่งรอบเนี่ยเราก็ mod ทีละสองพายนะครับคือแบ่งช่วง เส้นจำนวนจริงออกเป็นทีละสองพายแล้วทำแบบเมื่อกี้ เราก็จะได้หมด พอถ้าเป็นลบก็ทำแบบเมื่อกี้อีกนะครับ แล้วก็เราก็จะได้สูตรครบตามต้องการนะครับ ก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ จริงๆคลิปนี้ทำสำหรับเด็กม.ปลายดูเล่นสำหรับคนที่สนใจการพิสูจน์เฉยๆนะครับ ก็เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปก็เลยขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ